สวัสดีจ้าตุ๊กตาอุดรชาแนลวันนี้เข้าครัวมาทำแกงหน่อไม้กินอีกแล้วนะคะแกงหน่อไม้เฮาบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปวิธีการเฮ็ดเนาะจ้าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปซ้ำเนาะจ้าเนาะอันนี้เปิดหม้อเอามาฝากพี่ฝากน้องจ้าแกงหน่อไม้ของเราเราปรุงรสเราปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วที่เหลือๆแล้วก็มีฟักทองมีลูกโดดนำเนาะจ้า แล้วเฮาก็ใส่ไอ้ผักไปจ้า ใบบักอื้อยอดบักอื้อเนาะจ้า ถิ่มผักอีตูลงไปเลยจ้า นี่แหละจ้าแนวกินแลงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ แกงหน่อไม้สดฮ้อนๆเด้อจ้า อันย่านางเฮาบ่มีเฮาเอาใบบักอื้อมายองแทนเนาะจ้าเนาะ ใบบักอื้อมายองยองแทนย่านางเนาะจ้า โอเคจ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยหอมหอมใบผักอีตูจ้ามีแห้งมีแห้งจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้ออันนี้เห็ดดินไปเก็บนะจ้าเก็บแล้วก็มานึ่งไว้เนาะจ้าน้องให้มาดอกเจ้าของบ่ได้ไปเก็บจ้า น้องให้มาก็เลยมานึ่งแล้วว่าฟิตแข็งไว้เนาะจ้าเลยเอามาแกงใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อแซ่บๆจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าตักเรามากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆพี่น้องแซ่บนัวพี่น้อง มื้อนี้มาไอ้ แกงหน่อไม้เนาะจ้าเลยบ่ได้ลงวิธีเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ ก็เลยมากิน กินให้เบิ่งเนาะจ้าเดี๋ยวสิบ่มีคลิปลงเนาะพี่น้อง มากินนำกันเนาะจ้า เราจะยกแบบนี้เนาะจ้าให้พี่น้องสิบ่เห็น เพราะกล้องมันอยู่สูงแล้วเนาะ แซ่บนัวพี่น้อง สไตล์ของตุ๊กตาเนี่ย แกงอะไรเนี่ย พวกแกงพวกพวกแกงหน่อไม้นี่จ้ะตุ๊กตาสิมักใส่ น้ำปลาแดกหลายๆด้วยจ้ะสินัว เห็ดดินไปเก็บทั้งภูเขาจ้ะเห็ดดิน น้องเขาไปเก็บมาเขามาฝากเจ้าของไปมันไหวหมดแล้วไปว่าท่าน หลังจากค่าเฮ็ดงาน มากินให้พี่น้องมึงจะคือหาคำนะจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับกด พี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้า ผักอีตูนี่ก็ปลูกกินเองเด้อพี่น้อง ยามหน้าร้อน ฮ้อนยามหนาวมากอะบ่มีกินละจ้ะ อดไว้ แต่กินหน้าร้อน เฮ้ยพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก็เด้อจ้าเด้อตากล้องเขา <laughs> เร่งมึงแล้วจ้า <laughs> สวัสดีจ้า บ๊ายบาย